สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวจรินพรนันทาชื่อเล่นชื่อตองค่ะมาจากสาขา EDM 1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรชยาเกิดมูลีชื่อเล่นชื่อเวียนไข่มาจากสาขา EDM 1ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในมทรกันนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อธนภัทรดีมั่นครับอยู่ ECE 2 R1 ครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
เพราะว่าเป็นสาขาที่เรียนมาตั้งแต่ตอนปวชปี2ครับแล้วก็ จะก็เลยต่อสาขาไปเรียนเลยครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่คะ
เพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้บ้านครับแล้วก็เป็น มอที่รู้สึกว่าแบบถ้ามาเรียนที่นี่ได้ความรู้เยอะครับแล้วก็มีพี่ๆคอย support ด้วย
แล้วความคาดหวังจากที่นี่และสิ่งที่ได้รับกลับมาล่ะคะ
สิ่งที่คาดหวังก็เป็นความรู้และประสบการณ์ครับแล้วก็ connection ในสาขานี้ด้วยครับ
แล้วน้องบอสมีการวางแผนการเรียนไปอย่างไรให้ไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ก็ปีแรกก็ขอให้ไม่ติด F ให้กระเช้าแตกก่อนครับแต่ก็ต้องมีติวก่อนสอบครับผม
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรัญญาสิงหานามาจากสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการจัดการธุรกิจค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิรัตน์เหนือบำรุงพันธ์มาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการจัดการทางธุรกิจค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์กันนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชดาพรโรจน์เสนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพีคค่ะ อยู่ ECE 2 R1 ค่ะ
ค่ะอยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่คะ
ชั้นปีที่2ค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาสัมภาษณ์เรื่องทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้กันนะคะค่ะ
ที่เลือกเรียนสาขาวิศวกรรมโยธาเพราะว่า เป็นสาขาที่เรียนมาตั้งแต่ปวชแล้วค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบแล้วก็เรียนไปสนุกค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเรียนต่อก่อนที่จะให้มันจบค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะก็ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ค่ะ
เลือกเรียนที่นี่เพราะเป็นมอรู้สึกว่าเป็นมอที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นมอที่ใกล้บ้านเดินทางสะดวกสบายค่ะ
ความคาดหวังจากที่นี่และสิ่งที่ได้รับกลับมาเป็นอย่างไรคะ
ก็มีความคาดหวังว่าจะเป็นวิศวกรที่ดีค่ะจบไปแล้วมีงานทำที่มั่นคงค่ะก็ความคาดหวังก็น่าจะสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะเพราะว่าได้ลองไปทำงานข้างนอกดูแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง ทำได้ดีในระดับหนึ่งที่ตัวเอง
การวางแผนการเรียนให้ไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ก็พยายามค้นคว้าความรู้ให้มากที่สุดค่ะแล้วก็ตั้งใจเรียนในสิ่งที่อาจารย์สอนแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ไปถามอาจารย์เพื่อให้ตัวเองเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปภพรเนจิตนะคะ มาจากสาขา EDM วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คณะบริหารธุรกิจนะคะ แนะนำตัวได้เลย
สวัสดีครับผมนายจิรพัฒน์คุณขวัญมาจากสาขา BIS ครับผม
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
ก็หลักๆก็คือมันถนัดทางด้านนี้อยู่แล้วเรื่องการตัดต่อออกแบบดีไซน์อะไรอย่างนี้แล้วก็เก่งคอมอยู่แล้วก็เลยเลือกที่จะเรียนสาขานี้เป็นหลักครับ ก็ <laughs> จบแล้วครับ
ค่ะ แล้ว ความคาดหวังที่ได้จากการเรียนครั้งนี้คืออะไรคะ
ความคาดหวังนะครับก็เอาจริงก็คาดหวังว่าอย่างน้อยก็ต้องเขียนโค้ดเป็นหรือเก่งเรื่องธุรกิจนะครับ
แล้วมีอะไรจะฝากให้รุ่นน้องไหมคะ
ก็เอาจริงไม่ต้องกดดันครับเรื่อยๆถ้าเกิดแก้ปัญหา <laughs> แก้ปัญหาไม่ได้ก็แก้ทีละเล็กทีละน้อย แก้จากอันเล็กๆไปก่อนเรื่อยๆ จนถึงข้อใหญ่ๆเราก็จะทำได้ง่ายเองครับ
แล้วมีการวางแผนการเรียนอย่างไรคะ
ก็เอาจริงก็ไม่รู้ครับแต่วางแผนยังไงก็ได้ไม่ให้ติดศูนย์ <laughs> ไม่ให้ได้ F อะครับผ่านทุกปี
ค่ะ แล้วมีวิธีการรับมือกับความผิดหวังในชีวิตอย่างไร
ก็ เอาจริงควรคิดถึง ปัญหานั้นก่อนว่าเราจะทำยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้นแต่เอาจริงเราไม่ควรจะจมปักอยู่กับปัญหานั้นต่อไปเรื่อยๆเราควรจะไปโฟกัสกับอย่างอื่นหาอย่างอื่นทำบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อนายณัฐพงษ์ ต้นศรีนนท์สาขา EDM คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คณะบริหารธุรกิจค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายบรรทุมหอมนาวานะครับมาจากสาขา BAS ครับผม
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
ที่ผมเลือกเรียนสาขานี้ครับเพราะว่าผมมีความชอบทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นตั้งแต่ก็คือโตมากับคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็เลยรู้สึกว่ามีความชอบทางด้านคอมพิวเตอร์มากๆครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่คะ
เพราะว่าเหตุผลส่วนตัวเลยนะครับก็คือถ้าให้พูดความจริงก็คือไม่มีที่เรียน ครับก็เลยแต่ว่าด้วยได้จากการสนับสนุนจากครอบครัวครับให้แนะนำว่าที่นี่ครับเป็นมหาลัยที่ดีเหมือนกันก็เลยอยากเข้ามา
ความคาดหวัง ที่นี่และสิ่งที่ได้รับกลับมามีอะไรบ้างคะ
สิ่งที่ผมคาดหวังครับก็คือในทางด้านของการเรียนรู้ของการบริหารครับแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีบริหารก็จะเป็นพวกการเงินพวกการตลาดอะไรพวกนี้ครับที่จะเอานำไปใช้แล้วก็ส่วนทางด้านเทคโนโลยีก็จะเป็นเช่นการประยุกต์การใช้ AI แล้วก็การใช้ในการเขียนโคดครับผมในการสร้างเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน
มีการวางแผนเกี่ยวกับการเรียนเพื่อประสบความสำเร็จไหมคะ
มีครับมีครับก็คือ อาจจะเริ่มต้นเร็วครับก็ในช่วงที่เรียนๆไปนะครับผมก็จะมีการพัฒนาทักษะทางด้านการบริหารไปด้วยก็จะมีผมวางแผนว่าผมอะอยากจะทำบริษัทด้วยตนเองครับแล้วก็เริ่มทำทุนก็คือเริ่มต้นจากศูนย์ครับแล้วก็ไม่มีการใช้ทุนเยอะครับผม ครับ
ค่ะ มีการรับมือกับความผิดหวังในชีวิตยังไงบ้างคะ
ในการรับมือของความผิดหวังในชีวิตสำหรับผมแล้วก็คือ เราจะต้องยอมรับในความผิดพลาดที่เราไม่สำเร็จแล้วก็ทำไม่ได้ครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นหนทางสุดท้ายเสมอไปครับผมคิดว่าเราก็มีทางออกหลายๆทางแต่ผมเชื่อว่า เราควรที่จะยอมรับแล้วก็ ไปใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขมากกว่าเรามานั่งทุกข์แล้วก็นั่งเสียดายจะดีกว่า
และสุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากบอกรุ่นน้องหรือเพื่อนที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ไหมคะ
มีครับมีก็อยากฝากรุ่นน้องครับว่าถ้าเราชอบอะไรหรือรู้ตัวว่าเราชอบในการเรียนอะไรก็ เสริมทักษะไปให้สุดครับผมอย่าหยุดพัฒนาครับเพราะว่าผมมองว่าถ้าเราหยุดพัฒนาเหมือนผมเนี่ยก็ผิดพลาดมาหลายอย่างก็อยากจะบอกว่าเราชอบอะไรเราไปให้สุด เราไม่ต้องไปฟัง คำดูถูกจากคนอื่นหรือแม้กระทั่งครอบครัวของเราเองที่เขาไม่สนับสนุนในสิ่งที่เราชอบก็เราทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าอนาคตของเรามันอยู่ที่ตัวเราส่วนเพื่อนๆนะผมอยากจะฝากว่าถ้าเราเรียนแล้วเราท้อก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าการที่เราเจออุปสรรคเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตก็อนาคตอาจจะประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรัญญา ศรีหานามค่ะสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการจัดการธุรกิจ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนาธรประหลัดคำนะครับจากสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับ
ค่ะ ก็วันนี้ทำไมถึงมาเรียนสาขานี้คะ
ก็มีความชอบที่อยากจะมาเรียนในสาขานี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็ รู้สึกว่าถ้าจบไปแล้วก็จะมีคนรับเราที่เป็นคนจากสาขานี้แน่นอน
แล้วก็ทำไมถึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยที่นี่คะ
เพราะว่าผมจบปวชที่นี่มาด้วยครับก็เป็นความผูกพันส่วนหนึ่งของตัวผมเองครับ
ค่ะแล้วก็คาดหวังอะไรบ้างจากการเรียนที่นี่ค่ะ
ก็ คาดหวังว่าจะได้รับการศึกษาที่ดีครับจบด้วยความรู้ที่มีคุณภาพ
ค่ะ แล้วก็วางแผนการเรียนยังไงบ้างคะระหว่างที่เรียน
ก็วางแผนตามแผนการเรียนที่มีครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างได้เรียนสาขาวิชาอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวฝากให้กำลังใจหน่อยนะคะ
ฝากให้กำลังใจถึงน้องๆที่จะเข้ามาเรียนทุกคนนะครับว่าที่นี่เรียนไม่ยากครับก็อยู่ที่ตัวน้องๆเองว่าจะเรียนได้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรชยาเกิดบุญดี มาจากสาขา EDM วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆในมทรขอนแก่นค่ะ
ครับผมนายรัชตะจุดซุยชื่อเล่นชื่อเอกครับมาจากสาขาไฟฟ้ากำลังครับ
โอเคค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
มีผมสนใจเรื่องพวกไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่ามันเอาไปต่อยอดได้ครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่คะ
มี พ่อจบจากที่นี่เลยพ่อเลยอยากให้มาเรียน
ความคาดหวัง จากที่นี่และสิ่งที่อยากได้รับกลับมา
อยากได้ ทำงานที่ ได้เงินเดือนเยอะครับ
มีการวางแผนการเรียนอย่างไรให้ไปสู่ความสำเร็จบ้างคะ
การเข้าเรียนตลอดครับแล้วก็ ส่งงาน ฟังครูอะไร
มีวิธีกับการรับมือเกี่ยวกับการผิดหวังอย่างไรในชีวิต
ก็เป็นให้กำลังใจตัวเองครับ จะได้ไม่ได้คิดลบอะไรมาก
ฝากให้กำลังใจรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังศึกษาเรียนอยู่ในมทรขอนแก่นตอนนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับก็ให้ พี่น้องๆตั้งใจเรียนครับ อยาก ไม่เกเรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อตันหยงจากสาขา EBM นะคะ
ชื่อเตยจากสาขา EBM เหมือนกันค่ะ
ชื่อแม็กจากสาขา EBM เหมือนกันครับ
วันนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์วิชาล่างเล่านะคะ เกี่ยวกับบุคลากรในมหาลัยค่ะ
เออขอถามหน่อยครับ มีวิธีรับมือกับความผิดหวังในชีวิตอย่างไรครับ
ก็ต้องทำใจแล้วก็สู้ต่อไป
ก็หนูอยากให้คุณลุงให้กำลังใจพวกหนูหรือคนที่กำลังเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็ต้องมีความตั้งใจอยู่ในกฎระเบียบครับ มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
ค่ะงั้นหน้าที่ของที่วันนี้มีอะไรบ้างคะวันหนึ่งที่ทำอะไรบ้างคะ
ก็จะดูแลจราจร ตามจุดต่างๆรถเข้าออก แล้วก็ หน้าที่อีกหน้าที่ก็คือไปล็อกโซ่ รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดผิดระเบียบ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะและทั้งหมดนี้เป็นการสัมภาษณ์ของคณะบริหารธุรกิจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ